สำบายดีสวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผมวันนี้บ่าวยะออนทัวร์พี่น้องพาพี่พี่น้องมานี่พี่น้อง ปาดครั้งแรกในชีวิตพี่น้อง เขาเรียกว่ามะม่วงแอปเปิลพี่น้องครับผม ครั้งแรกในชีวิตเลยพี่น้องเคยกินมะม่วงหัวสางม่วงหน่อยเนาะ มะม่วงลงม่วงแรด บักม่วง นะครับ มะม่วงแอปเปิลมันก็ใหญ่โพดพี่น้องครับผม มันใหญ่จริงๆพี่น้องครับผมเบิ้ง เทียบนะ มันใหญ่ ใหญ่ซ้ำหนาพี่น้องใหญ่จริงๆ พี่น้อง ป๊าด อู้มันใหญ่เกิน ลองดู จับ สองมือนะครับนี่ บ่หุ่มพี่น้องนะครับไม่ถึงนะครับสองมือนี่ไม่ถึงนะพี่น้อง ใหญ่มากนะครับสองมือไม่ถึง โอ้ สิกินยังไงพี่น้อง อ่ะ ลองเบิ่ง ครั้งหนึ่งในชีวิตพี่น้องครั้งแรกในชีวิตนี่แหละอ่ะไม่อยากให้น้ำจิ้มน้ำพริกน้ำปลาหวานไว้แล้วพี่น้องครับผมอ่ะเดี๋ยว ขออนุญาตฝานพี่น้องครับผมแล้วก็กินกับน้ำพริกน้ำปลาหวานพี่น้องสู่พี่สู่น้องครับผมไปครับ มาครับพี่น้องครับผมตอนนี้พี่น้องบ่าวยะพี่น้อง ฝานเปลือกออกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอาแค่ครึ่งเดียวพี่น้องโอ้โหมันใหญ่โพดพี่น้อง มันใหญ่จริงๆมันใหญ่จนรู้สึกสั่นหาคำบอกใดพี่น้อง เกิดมาก็บ่เคยเห็นโอ้ น้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้องครับผมนี่บ่าวยะทำเองนะครับ ข้นๆแซ่บๆพี่น้อง นี่พี่น้องโอ้ย มีดพี่น้องขออนุญาต โอ้ สับเนาะ พี่น้อง มะม่วงยักษ์ โอ้ยโอ้ยหนักหลายพี่น้องใหญ่ วาง อ่ะ นี่พี่น้อง อืม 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 อ๋อพี่น้องเผ็ดเผ็ดเผ็ด โอ้ นี่ อืมพี่น้อง น้ำจิ้มน้ำพริกบ่อยากเฮ็ดเผ็ดโพดพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง แต่มันบ่ค่อยเปรี้ยวปานใดพี่น้องเปรี้ยวน้อยนะครับ เปรี้ยวไม่ค่อยเยอะ แต่ก็เปรี้ยวเปรี้ยวแต่เปรี้ยวไม่เยอะพี่น้องแต่ว่าไอ้เรื่องเผ็ดนี่ ไม่อยากให้น้ำจิ้มเผ็ดแห้ง โอ้ย อืม แต่น้ำพริกโอ้โห นี่ อืม เฮ้ย มะม่วงแอปเปิ้ลมะม่วงแอปเปิ้ล โอ้โห โหสุดๆเลยพี่น้อง อีกเหลือง ม่วงแอปเปิ้ลม่วงแอปเปิ้ลมะม่วงแอปเปิ้ลโอ้โห โอ้โห โอ้ยพี่น้อง โอ้ อืมมาครับมาครับพี่น้องครับผม มาเด้อมาเด้อครับ มะม่วงแอปเปิ้ล กับแจ่วปลาร้า อืม แจ่วปลาร้าสูตรหวาน บ่าวยะเฮ็ดเอง เริ่มเปรี้ยว พอกินเยอะๆพี่น้อง กินไปครึ่งลูกเริ่มเปรี้ยวเลยเนาะ เมื่อกี้ความเผ็ดมันบังไว้พี่น้อง อืมโอเคพี่ๆน้องๆครับผมสุขุสุขครับผมนี่พี่น้อง มะม่วงแอปเปิลยักษ์นี่ มะม่วงแอปเปิลใหญ่พี่น้องใหญ่เลย ใหญ่กว่าหนาว่ายากเลยพี่น้องอ่ะ นี่ กินหมดไปครึ่งลูกพี่น้องครับผมเริ่มแสบท้องพี่น้องครับผมเผ็ดหลายถ้าเกิดบ่อยากกินบ่ดีกินบ่สุภาพกินมุมมามพี่น้องครับขอโทษขออภัยพี่น้องสุขุสุขครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์บ่อยากพี่น้อง วันนี้เผ็ดหลายบ่อยากตัวสบายดีสวัสดีครับผมไปครับ